ที่นี้มีน้ำตกด้วยนะคะ Let's go follow me. Yes go ไปกันเฮ้ยต้นอะไรอ่ะ ต้นอะไรคะ เพื่อนรู้คอมเมนต์บอกน้องชินบีด้วยนะคะน้องชินไม่รู้ว่าต้นอะไร ชินบี Aeya Let's go สวัสดีค่ะ วันนี้น้องชินบีจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวคาเฟ่นะคะ อันนี้นะคะเป็นติดป้ายค่ะ เรนฟอเรสท์ คาเฟ่ Let's go ไปกันเลยค่ะ มันมีชิงช้าอยู่ตรงนู้นด้วยค่ะ มาดูกันค่ะ น้องชินบีจะพาเพื่อนๆมาดู รอบ รอบคาเฟ่นะคะ นู้นนะคะ นี่เป็นชิงช้าที่เราจะนั่งนะคะ นี่เป็นชิงช้าที่เราจะนั่งนะคะและ มีชิงช้าไปฝั่งนู้นค่ะ ไปฝั่งนู้นนะคะ จะพาไปเปิดไปฝั่งนู้นตรงนี้จะเป็นที่นั่งล่มล่มอาบนอากาศ สวยๆบิวบิว ที่นี้มีน้ำตกด้วยนะคะ Let's go follow me. Yes go ไปกันเลยนะคะ อันนี้เป็นอันตรงอันตรงนี้นะคะจะเป็นบันได ตรง แบบนี้ ลงมา ตามมาเลยนะคะ ฝั่งนี้ จะเป็นที่ น้ำนะคะ จะมีพ่อน้ำ จะมีพ่อน้ำออกมาเลย นี่สิสิเพื่อนๆคะได้ยินน้ำตกออกมาไปเลยค่ะ
นี่ค่ะ นี่
นั่นค่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ทางนี้ค่ะ
อะไรเนี่ย
ฝนค่ะ หลุม
นี่เลยค่ะ
นี่จะทางนี้
นี่ค่ะเพื่อน
นี่นะคะเพื่อนๆจะเป็นน้ำตก น้ำตก น้ำตกนะคะ เป็นน้ำตก น้ำตกนะ
เล่นไม่ได้นะคะเพราะว่ามัน อันตรายนะคะ
เพราะตก ตายเลยนะคะเพราะว่าน้ำมันเยอะ ไม่ดีนะ เฮ้ยมีปลาอยู่สีเขียวอยู่ด้วยด้วย
น้ำที่นี่เล่นได้ไหมคะ
ไม่เล่นไม่ได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเจองูข้างในแล้วเรางูโดดกัดเราได้ค่ะ
ตรงนี้เขาทำไว้ให้ทำอะไรคะ
ทำไว้ให้สวยๆค่ะ
น้องชินบีอยากถ่ายรูปไหมคะ
ถ่ายค่ะ คาเฟ่ที่นี่มีสวนป่าด้วยนะคะเดี๋ยวน้องมีจะไปพาเพื่อนๆไปดูค่ะ เข้าไปเลยนะคะ โอ๊ย ผ่านน้ำเรียกผ่านน้ำได้ไหมคะ ใช่ค่ะไอ้นั้น ต้นนี้นะคะ มันสวยมากเลยค่ะ นุชมีก็ไม่มั่นใจ
น่าจะว่ายน้ำเป็นนะชิ้นเล็ก
อันนี้เป็นสวนครัวของเขา
ๆเป็นสวนป่าลูก ลมลื่นไหมคะ
ลำลื่น
อุ้ยนั่นผลอะไรอย่าลูกไปดูซินั่นน่ะ เห็นไหมคะ
อะไรอะคะลูกบนลูกอะ
ลูกอะไรนะ น้ำตกที่น้องชินบีไปถ่ายเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เราจะพาไปดูนะคะ นี่ไปทางนี้เนาะ เราไม่ต้องไปทางนู้นนะเราเราเราจะไปทางนี้ เฮ้ยต้นอะไรอ่ะ ต้นอะไรคะ
ถามเพื่อนๆซิถ้าเพื่อนๆรู้ให้คอมเมนต์บอกน้องชินบีด้วยนะคะ
ถ้าเพื่อนๆรู้คอมเมนต์บอกน้องชินบีด้วยนะคะน้องชินไม่รู้ว่าต้นอะไร เฮ้ยต้นนั้นอะ ต้นสีแดง แป๊ดทุย มีนี้ด้วย น้ำไหลน้ำตกมันไหลลงมาตรงนี้รอบมาตรงนี้มันเป็นสะพาน สะพานข้ามมาสะพานข้ามไป และ ตรง นะ แม่จะเห็นไหมคะ น้องชินบีเดินเล่นเหนื่อยแล้วน้องชินบีขอตัว เติมพลังก่อนนะคะ อันนี้บาสปาเกตตี้ของคุณยายนะคะน้องชินบีจะเอาไปให้คุณยายค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ อันนี้กาแฟของป๊าป๊านะคะ เพื่อนตอนนี้น้องชินบีขอตัวเติมพลังก่อนนะคะ อันนี้มีไอติมของน้อง Aeya ของน้องชินบีค่ะ มีนมชมพูค่ะ อันนี้เป็นวิปครีมนะคะนี่ชีสค่ะ เราไปเติมพลังกันเลยนะคะ นมเย็นนะคะ
แล้วก็มีชาของของใครคะชาแก้วนี้ของใครคะ
อันนี้ชาแก้วนี้นะคะจะเป็นของคุณแม่ค่ะ
แล้วก็มีข้าวของ
ป้าป้า
โอเค น้องชินบีทานเลยค่ะ
Let's eat
อยากกินอ่ะ
อันดับแรกเอาไอติมก่อนนะคะ
หนูจะเอาไอติมนี้ก่อนนะคะ
มาเรามากิน สำหรับวันนี้นะชินบีขอตัวลาไปก่อนนะคะไปอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe ให้น้องชินบีด้วยนะคะแล้วน้องชินบีอย่าลืมกดหัวใจให้ค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ